สวัสดีครับ และนี่คือวิธีการปั่นโดโจของ Crusader สายฟรี PVE นะครับผม อันนี้เราจะใช้ skill นี้ก่อนเลยนะครับทุกคนทุบหน้าทั้งหมด แล้วก็อันนี้เปิด stun ครับ แล้วก็ add เจาะเกาะครับผม โลกสิ แล้วก็พีท buff คีครับผม status up DEX ล้วนครับ บวกAGI ไป อ๋อ ไม่ได้ เราต้องทำ ASPD เยอะๆครับ อันนี้มันไม่ถึงก็ไม่เป็นไร อัพนี้ไป status อันนี้ก็ตามนี้ครับผม classic basic เลย ไม่ได้มีอะไรเยอะ โอเค มาดูกันครับ ไป โอ้ มาถึงก็เจอที่หนึ่งเลย <laughs> อันนี้ปล่อยผ่านนะทุกคน top serv ปล่อยไป อันนี้อันดับผมอยู่ที่ 5 นะครับ ดูกันว่าครูลงสายนี้จะเป็นยังไง อุ๊ย โดนใบ้ ร้ายมาก โอ้โห โดนใบก่อน เขาไวว่ะเมื่อกี้ ถ้าใบก่อนอย่างนี้แล้วน่าเอาดาบไปขัดก่อน แต่มันจะช้านะครับ ถ้าเล่นนานๆจังหวะจะช้าหน่อย เดี๋ยวดูก่อนว่าเราเจออย่างนั้นเยอะไหม โห สองคนละ ไม่ทัน มา ขอสักที แค่นั้นแหละ ดูก่อนว่าเยอะไหม เพราะเมตาเมด2นี่เพียบเลยทุกคน มันต้องขัดจังหวะแรกให้ได้ จริงผมว่าจะเอาแบบว่า โอ้โห แมงมอดไปเลยวะ <laughs> โดนอะไรวะน่ะอุ้ยไม่ตาย คุณพระ เราดูเส้น skill ไม่ได้ด้วยหรอ เดี๋ยวลองเอาแบบนี้สิ ทันไหมไม่รู้นะ test ก่อนนะทุกคน บางทีมันต้องขัดจังหวะแรก ถ้าขัดได้ไม่โดนใบไม่โดนอะไรก็อาจจะได้ แข่งความเร็วครับอันนี้ ขัด เราโดนตันไง โอ้ย โอ้โห โดนใบต่อ เย้ ไม่ได้ออก skill สักที กว่าจะได้ออก ติดใบอย่างนาน ทีมผมมันสถานะน้อยกว่าตอนเนี้ย แมวดาโกะ โอ้เขา90กันหมดแล้วว่า สรุปก็คือมันต้องแบบว่าใช้ตัวหลักเป็นตัว buff เหรอวะ ตัวรองเป็น damage ดูดิ เขาเวล90ของผมเอาตัวหลักแม่งเวล83สภาพ โคตรแซด โอ้อันนี้ตีนาน โอเค มองว่ะเฮ้ย เอาวะ คัด จึ๊กจึ๊ก โอเค ทุบ บุบ นี่ บางทีมันต้องขัดจังหวะแรกนะครับ เพราะจะโดนตอมกัด เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนดาบใหม่ โอ้ย ติดโล่ อันนี้มีโล่ ล้างโล่ไปแล้ว โอ้ จะตาย เอื้อ ไม่ทัน ตันอันนี้ไม่ทันเหรอ อ๋อ นี่ว่าจะเปลี่ยนสัตว์เลี้ยง เอาโกเลมไป เผื่อได้จังหวะตันครั้งแรกนะทุกคน เผื่อโกเลมมันช่วยขัด โอเคไม่ออก โกเลมไม่ช่วยขัด โอ้ไม่ทัน อันนี้เขาจังหวะสองวะ สงสัยต้องกลับไปทุบเร็วครั้งแรกเลย จบจบกันไป อันนี้ไป ถ้าอัพเยอะๆนี่น่าจะมอดไปหลายที่อยู่นะเนี่ย อะไรอะเจอท็อปเซฟเวล90หมด ได้ทุบอยู่แต่ไม่เข้า <laughs> ทุบไม่ทัน ช่วยกันตัน สวย ติดโล่ ขัด ฮิว ทุบ ทุบ โอเค เมื่อกี้เห็นว่ามีจังหวะโดนตันนะ จังหวะทีมเราได้ตัน น่าจะผลพลอยจากโกเลมอะไรสักอย่าง เรามีสตัน2ตัวช่วยขัด ก็คือใช้ดวงอะสภาพ <laughs> ตอนนี้เราต้องใช้ดวง อันนี้จะโดนขัดก่อนเลยวะ นี่ไงตันละ ปั่นรถก่อนครับตันอีกแล้วครับ เดี๋ยวเรามีขัดอีก เออ มอดอย่างไว วัดเป็นวัดตายเลยเนี่ยอันนี้ชี้เป็นชี้ตายเลยอยู่ที่ไล่ทันหรือเปล่า อุ้ย อย่า โอเค ทุบทีหน้าโยกเลยวะ ไอตัวนี้มันน่ากลัวจริงๆ ไหนขอดูช้าๆหน่อยสิ มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง เขาไล่หลอดมาเราทุบไป โอเค ตายคนหนึ่ง แต่ว่าเมดเขาไม่ตายว่ะทุกคน พีทเกือบตาย เศร้า อันนี้เราต้องอัพให้แรงกว่านี้ แต่ถ้าเล่น <laughs> สายประลองน่าจะไอ้นี่ใส่ รี skill อะแล้วก็อัพแต่ไอ้นั่นอะล้วนเลย ผมว่าน่าจะ work อยู่นะ ลองหน่อยไหมเสียสัก5 เหรียญ <laughs> เสียไอ้ฟรีดิมันรีได้ครั้งหนึ่งฟรี ไหนลองดิผมอยากรู้ มันจะทุบแบบมอดไปได้เลยหรือเปล่า ไป เรา main skill เดียวเลย <laughs> skill อื่นไม่มีความแรง โคตรบ้า หวังผลที่หนึ่ง skill มันมีอีกอันหนึ่งนะ เอาเอนดูมา เอนดูมาต้านสถานะครั้งแรกอะแล้วก็ค่อยทุบจังหวะ2อันนี้ก็ได้ ถ้าแบบว่ากันโดนขัดนะ เดี๋ยวดูก่อน ขอดูก่อนนะครับ แมวดาโกะ ดูซิแมวดาโกะจะมอดไหม รอบนี้เราอัพ skill มาใหม่ โอ้ ทุบไม่ออก ติดตันพอดี ผมว่ามันต้อง ลองเอาเอนดูมาวะ แม่มันไล่ไม่สุด แต่เอนดูก็ได้จังหวะแรก จังหวะสองจะน่าจะโดนขัด แค่นั้นนี้ ช้าหนึ่งจังหวะดูสิไหวไหม วีดชาร์จดิ นี่จังหวะสอง จังหวะแรกก็จะโดนสตอมกัดซะส่วนใหญ่ เนี่ย2 เมตรอีกแล้ว เสกกับวิสาด เห็นดูมา ยึบ แล้วก็มาทุบจังหวะสอง ได้เรื่องได้เรื่องอันนี้ได้เรื่อง ดูซิชนะแมวดาโกะได้ไหม เมื่อกี้เราแพ้นะครับลองเอ็นดูก่อนนะรอบนี้อึ๊บ ซัดมาจังหวะสองชาร์จ ปังเฮ้ยโอ้โหพีทเขามอดเอาว่ะโอ้ยเมดเขาแรงจัด ไม่ได้ว่ะทุบไม่ตายว่ะ เลือดเท่าไหร่กันแมวดาโกะเนี่ย เฮ้ยเราขึ้นมาที่3แล้ววะ เขาไม่ปั่นแน่เลย เลือด 70,000 เองนะ น่าจะติดโล่นะครับเขาน่าจะใช้ติดโล่เนี่ยติดโล่ มันต้องล้างก่อนอะ แล้วใครจะล้างให้วะ แอดผมก็ล้างไม่ได้งั้นแอดต้องเล่นเป็น อันนี้ ปึ๊บ อันนี้ล้างกี่ตัวตัวเดียวเองอะ ผมไม่มีล้างหมู่อะ ต้องการล้างหมู่ แม่ก็อันนี้ลดเกาะไป ล้างหมู่ไม่มีนะฮะ โอเค มีอันนึงอ่ะของ Hunter เนี่ยจะมี skill ยิงหลับดอกแรกที่ผมใช้อ่ะถ้าเกิด up ขั้นมาครับมันจะยิงหลับได้ อันนั้นน่าสนใจโอ้อันนี้สู้ไม่ได้ว่ะผมแพ้ Exopeam แต่จริงๆชนะนะถ้าผมทุบจังหวะแรกอ่ะ ผมชนะเขาบ่อยอยู่ช่วงหนึ่ง ที่ใช้ทุบจังหวะแรก เดี๋ยวลองจังหวะสอง ดูก่อนว่าเราแพ้เยอะไหม ถ้าแพ้เยอะแล้วก็กลับไปใช้เหมือนเดิม แมวดาโกะเนี่ยถ้าชนะได้น่าจะพอใจแล้วแมวดาโกะเนี่ย ถ้ามีไฟที่พลิกชนะแมวดาโกะได้นะ แต่เขาติดโล่ให้ยังไม่ตาย เอื้อเนี่ยมาติดโล่ ปัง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  เราต้องมี damage โดนหลังมากกว่านี้ ไม่งั้นต้อง ให้ฮันเปิด ฮันใช้ damage หมู่ลงไปอีก วีดปุ่ง เอาฮันยิง damage หมู่เข้าไปอีกช็อตแรก อันนี้แต่มันเบาอ่ะ อันนี้600อันนี้500อันนี้แรงกว่า นิดนึง อาจจะอัพให้ดีไหมไม่ดีกว่า ลองก่อน แต่มีอีกอันนึงถ้าเกิดเราใช้ buff โจมตีให้ตัวเองเราจะโดนขัดเยอะ ไอ้ buff โล่ buff เกาะครับ buff เกาะ buff โจม อันนั้นเราจะน่าจะโดนขัด แต่ลองดู ผลลัพธ์อาจจะเปลี่ยน เราต้องลองอะไรใหม่ๆเพื่อผลลัพธ์ใหม่ๆ ถ้าแพ้อ้วนๆนี้ก็คือแบบ แย่กว่าเดิมนะผลลัพธ์น่าจะแย่กว่าเดิม อันนี้2เมตรผมว่าน่าจะโดนขัดว่ะ เฮ้ยบัฟทันบัฟทัน หุย เอาว่ะ เนี่ยจะมาสอบไม่ได้นะครับโดนขัด โดนขัด จะตาย โอเคฮิวทันโอ้โห ถ้าฮิวขึ้นไม่ทันนี่มอด เสียววูบวาบเลย The Emperor อะตอนแรกเราชนะเขาอะทีนี้เราเปลี่ยนสูตร The Emperor อึ๊บบับมา เขาติดโล่โดนตัน เราโดนตอมกัดเราเสกไม่ได้ครับใช้ skill ไม่ได้ครับติดล็อกขา โอ้ติดล็อกขาอย่างนานอะ <laughs> ต้องเอ็นดูเท่านั้นนะ เดี๋ยวลองเจอกับไอ้นี่ก่อนครับแมวดาโกะ ตอนนี้ผมยังไม่ชนะแมวดาโกะเลย อันนี้ top save ปล่อยเขาไปมอด <laughs> มอด ไม่เจอว่ะออสการ์ออสการ์นี่ก็ชนะตอนแรกอะเราเปลี่ยนสูตรมาดูซิ ยังชนะได้อยู่ไหม อุ้ยโดนใบ เอื้อโดนใบ โอ้หนักกว่าเดิมอีกออสการ์ ออสการ์ทำไมทำแบบนี้ ขอเจอแมวดาโกะสักทีนะ ทำไมชนะจะได้เปลี่ยนกลับ โดนแล้วครับโดนล็อกขาแล้วครับช็อตนี้แล้วทุบเข้าไปครับโอ้โหทุบไม่เข้า ติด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  หิวหน่อยหิวหน่อยหิวไว้ โอเค โอ้บักทุยนี่ก็เสียวขึ้นเยอะนะพอเล่นทุบจังหวะสองอะ แล้วปล่อยให้โดนจับขาแล้วแมวดาโกะผมอยู่ไหนเนี่ย ขอลองหน่อย น่าจะโดนขัด อันนี้ต้องอาศัยจังหวะนะครับทุบหน่อยเร็วตัน โอ้ทุบไม่ออก เราโดนขัดไปแล้วทุกคนเอือหมด เป็นทีมที่เน้นดวงจัดๆโอ้ตอนแรกก็ชนะแล้วเนี่ย เปลี่ยนสูตรมาแพ้เลย ไหนแมวดาโกะจะได้เจอไหมนี่ฮัลโหล ผมต้องการเจอแมวดาโกะครับโอ้ my god ใครอีกนี่2เมตรอีกแล้ว2เมตร2ทอง อึ๊บบัฟมาเฮ้ยแต่เขาตีไม่เข้าอ่ะเข้า18 19เอง เฮ้ยทำไมตีไม่เข้าวะ ติดบัฟพอดีแน่เลย ลด damage ไม่ตีเข้าทีละ100บัฟมา ปาดไปแอด ทุบโอ้ทุบไม่ออก <laughs> ติดล็อกขาไม่ได้เลยวะเราโดนฟรีอะตรงเนี้ย โอ้ล็อกอย่างนานทุกคน ทุบตันไปที ขอแมวดาโกะหน่อย <laughs> แมวดาโกะอยู่ไหน ผมเปลี่ยนสูตรมาแล้วผมไปเจอแมวดาโกะ เดินไปเลยเนี่ยเสียวมากถ้าโดนใบดีๆเนี่ยทุบดิ ปั้งนี่อะโดนใบอีกแล้วโดนขัดทุบไม่ออก เอือมอด จังหวะทุบ โดนขัด เหลืออีกไม่กี่รอบเองเนี่ยแมวดาโกะอยู่ไหน <laughs> ไป นี่คือยอมแพ้คนที่เคยชนะเพื่อมาวัดกับแมวดาโกะเลยแล้วเนี่ย Emperor นี่เราชนะตลอดนะ ถ้าใช้ทุบเร็ว อ้วนๆนี่ก็แอบเสียวอยู่ ไม่เจอเลยว่ะ แมวดาโกะหายไปเลยอะ คือเราจะไม่เจออันดับ3หรอ พอเราขึ้นมาที่2เนี่ย งง แต่มาเจอแบบคนไกลๆทั้งนั้นเลยเนี่ย เอ้ย ทุบไม่ออกอีกแล้วทุกคน โอ้โห เสียววะเนี่ย ผมเสียวแล้วเนี่ย เอ้ย อย่า <laughs> หวาดเสียวชิบหาย อันนี้พีทเราต้องปรับใหม่ พีทเราไม่ใช่ skill นี้ ต้องเป็น เอาล้างมาแล้วกัน แมวดาโกะ โอ้ ผมไม่เจอแมวดาโกะอีกแล้ว ผมเปลี่ยนสูตรมาผมไม่เจอ เอือ โอ้แมวดาโกะอยู่อันดับ4เราอยู่3ละ เข้าการคนนี้ก็แรง แมวดาโกะ ไม่เจอเลยอะมา แมวดาโกะ เอ้ย มาแล้ว <gasps> มา ชนะไหม ทำไมชนะจะได้กลับสู่สภาพเดิม ถ้าทุบ เมดเขาไม่ตายในทีเดียวมันไม่ได้วะ ปัง โอ้ โดนตัน timing โอ้ จบ จบจัด timing ดวงดีเกิน โอเคครับทุกคนพอหอมปากหอมคอ ผมกลับไป up skill เหมือนเดิมละ เจอกันครับ ตอนนี้ติดด่านบอส บอสนี่คือแบบว่าแข็งมาก นี่ไอ้บอสนี่ อย่างแข็งเลย แต่ว่า skill ไม่ได้ up นะ ให้มาดูเฉยว่ามันแข็ง เลือด 7,900,000 PD 8,700 คือตอนนี้ทีมผม damage ขาดไม่พอ เพราะทุกคน คนที่ผ่านเนี่ย ก็คือเขา smite แบบ EVO อ่ะทุกคน เดี๋ยวให้ดู CP น้อยกว่าผมอีก แต่คือเขาเป็นแบบตัวรองอ่ะ เนี่ย รัน นี่ ตัวรองเวล 90 แล้วเนี่ย ดูดิ skill limit break 4 skill หมดละ ก็คือ limit อยู่ตัวเดียวเลย ทุกอย่างให้ตัวนี้ตัวเดียว ซึ่งผมเป็นตัวหลัก <laughs> แล้วเวลมันตามช้ามาก ไอ้ limit break ก็เลยยัง limit ไม่ได้นะครับเนี่ย อันนี้มันต้องใช้เวล 86 นะครับ กว่าจะ จะให้ดูเลย กว่าเราจะแบบ limit มันได้เนี่ย ปลดล็อกเวล86โอ้โหโคตรจบอะทุกคนโอเคครับเจอกันไม่รู้จะผ่านอีกวันไหน อีกกี่วันกว่าจะ86ก็ไม่รู้เนี่ยโอ้โห3 วันเวล84สภาพ เจอกันครับ